โรงพยาบาลตรังในฐานะโฆษกของสบคจังหวัดตรังกันค่ะ
ช่วงคุยสบายได้ประเด็น เน้นเรื่องเด่นประเด็นดัง เวทีคนตรัง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์
เอาละค่ะในช่วงนี้คุยสบายได้ประเด็นสวัสดีค่ะคุณหมอคะ
ยศพร และก็สวัสดีพี่น้องประชาชนที่รับฟังอยู่ทุกท่านนะครับ
ค่ะคุณหมอคะเอาเริ่มแรกเลยสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในพื้นที่จังหวัดตรังของเราตอนนี้อ่าเป็นยังไงบ้างแล้วน่ากังวลมากน้อยแค่ไหนอย่างไรคะ
ครับสถานการณ์ของการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในจังหวัดตรังขณะนี้พี่น้องประชาชนจะเห็นนะครับว่าเรามีการแพร่ระบาดในจังหวัดลดลงโดย สองถึงสาม วันมานี้ไม่มีคลัสเตอร์ใหม่นะครับมีแต่เพียงการเดินทางจากพื้นที่เสี่ยงซึ่งเป็นพื้นที่สีแดงเข้มเป็นหลักเพราะฉะนั้นมาตรการที่แนะนำพี่น้องประชาชนและก็จังหวัดยกระดับสูงขึ้นก็คือการจำกัดการเดินทางไม่ให้พี่น้องประชาชนที่เดินทางจากพื้นที่เสี่ยงสูงมาแพร่ระบาดในชุมชนของจังหวัดตรังจึงต้องมีการกักตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็คนที่เดินทางมาจากพื้นที่สีแดงเข้มคือกรุงเทพมหานครและหกจังหวัดนะครับรวมทั้งสี่จังหวัดชายแดนภาคใต้ไม่ว่าเดินทางมายังไงก็ตามนะครับต้องฉีดวัคซีนสองเข็มถึงจะไม่โดนกักตัวหรือไม่ก็ต้องสวอปก่อนเดินทางไม่เกินเจ็ดสิบสองชั่วโมงและผลเป็นลบนะครับนอกจากนั้นจะต้องกักตัวโดยคำสั่งของเจ้าพนักงานทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับอันนี้คือมาตรการที่จังหวัดตรังได้วางเอาไว้เพื่อให้การแพร่ระบาดของเราลดลงจนเป็นศูนย์ให้ได้ครับ
ค่ะซึ่งมันก็เปลี่ยนแปลงจากเดิมคือเมื่อก่อนเนี่ยเราบอกว่าแค่เข็มเดียวก็ไม่เป็นไรแต่ตอนนี้ถ้าเป็นสิบจังหวัดสีแดงเข้มก็คือต้องวัคซีนสองเข็มเท่านั้น
ครับใช่ครับ
ค่ะนะคะก็เป็นมาตรการที่เราจำเป็นจะต้องปรับไปตามสถานการณ์คุณหมอทีนี้พอพูดถึงมาตรการนี้สิ่งสำคัญที่สุดเลยทุกคนบอกว่าอ่ามันมีข้อมูลของศูนย์โควิดแห่งประเทศไทยนะคะสบคกลางเขาบอกว่าในส่วนของบุคลากรทางแพทย์ทางการแพทย์เรามีบุคลากรทางการแพทย์ในประเทศเนี่ยอยู่ เจ็ดแสนสองหมื่นหนึ่ง
ครับ
ทีนี้เขาแยกตัวเลขให้เห็นเลยค่ะว่าอ่าใน เจ็ดแสน ที่ฉีดวัคซีนไปแล้วติดโควิดมาเท่าไหร่คิดเป็น ศูนย์จุดสองแปดเปอร์เซ็นต์
ครับ
อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ในส่วน สองหมื่นหนึ่ง ที่ยังไม่ได้ฉีดก็มีติดไปสูงกว่าเยอะมาก
ครับ
แล้วก็อัตราการเสียชีวิตอันนี้แยกเห็นกันชัดเจนเลยว่ายังไงก็มีอัตรารอดชีวิตสูงกว่าความสำคัญเรื่องของวัคซีนเพราะว่าวันนี้คุณหมอเท่าที่คุยกันกับพ่อค้าแม่ขายในตลาดมีผู้สูงอายุหลายท่านกลัวเข็ม
ครับ
ไม่ยอมลงทะเบียนค่ะจนกระทั่งตอนนี้ทุกคนบอกว่าหุ้ยมันระบาดหนักเข้าไปเรื่อยๆแล้วก็เริ่มคิดว่าเอ๊ะเราจะมาฉีดวัคซีนแล้วล่ะทางตรงนี้ทำได้ยังไงบ้างคะ
ครับพี่น้องประชาชนควรเข้าใจถูกต้องว่า วัคซีนของประเทศไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นวัคซีนชิโนแวคและแอสตราซึ่งเป็นวัคซีนหลักนะครับมีผลในการลดโอกาสเสียชีวิตจากการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ลดโอกาสที่จะโรคกลายเป็นโรครุนแรงนะครับรวมทั้งลดการนอน ไอ ซี ยู ดังตัวเลขที่แสดงให้เห็นนะครับว่าบุคลากรทางการแพทย์แม้ฉีดวัคซีนติดได้ก็จริงนะครับแต่การติดนั้นโอกาสเสียชีวิตน้อยกว่าผู้ที่ฉีดไม่ครบเป็นจำนวนมากแล้วก็โอกาสที่จะกลายเป็นโรครุนแรงก็น้อยกว่ามากนะครับเพราะฉะนั้นจึงแนะนำพี่น้องประชาชนว่าประสิทธิภาพของวัคซีนในการลดอัตราตายและลดการที่เป็นโรครุนแรงนี้ยังคงสูงอยู่นะครับเพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่ได้รับการฉีดวัคซีนนะครับถ้าท่านมีคิวในระบบหมอพร้อมอยู่แล้วขอท่านตรวจสอบรายชื่อและคิวการรับวัคซีนได้ที่โรงพยาบาลที่ท่านลงทะเบียนเอาไว้นะครับสำหรับท่านที่ยังไม่ได้รับการลงทะเบียนนะครับตอนนี้ในเขตเทศบาลนครตรังยังมีวัคซีนในส่วนของราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ว่างอีกประมาณเกือบ หนึ่งหมื่น สิทธิ์นะครับขอให้ท่านสแกน คิว อาร์ Code ลงทะเบียนในส่วนของเทศบาลนครตรังหรือว่าเดินทางไปที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมของเทศบาลนครตรังนะครับเพื่อลงทะเบียนรับวัคซีนสำหรับพี่น้องประชาชนที่อายุ สิบแปดถึงห้าสิบเก้า ปีลงทะเบียนได้ที่สถานพยาบาลใกล้บ้านท่านนะครับอาจจะเป็นรพสตหรือว่าเป็นโรงพยาบาลชุมชนหรือโรงพยาบาลตรังก็ได้นะครับการได้รับรายชื่อเอาไว้แล้วก็จะติดต่อประสานงานท่านกลับไปในเบอร์โทรศัพท์ที่ท่านให้เอาไว้และเมื่อได้คิวฉีดวัคซีนจะแจ้งให้ท่านทราบนะครับยิ่งฉีดเร็วที่สุดเท่าไหร่ยิ่งดีเท่านั้นนะครับภูมิคุ้มกันขึ้นก่อนลดเสียชีวิตลดอาการหนักได้ก่อนนะครับ
ค่ะ คุณหมอคะ อันนี้ก็รวมไปถึงคนที่อายุ หกสิบ ปีขึ้นไปที่ไม่เคยลงทะเบียนมาก่อนเลย ก็สามารถติดต่อโรงพยาบาลใกล้บ้านได้แล้วเช่นกัน
ใช่ครับอันนี้คนที่ไม่ได้ลงทะเบียนนะครับขอให้ท่านติดต่อโรงพยาบาลใกล้บ้านนะครับแน่นอนว่าผู้ที่ลงทะเบียนก่อนย่อมได้รับสิทธิ์
ค่ะ ได้ก่อน
ครับก่อนแต่ว่าถ้าท่านลงทะเบียนภายหลังก็จะได้รับสิทธิ์เช่นเดียวกันเพราะว่าขณะนี้เป้าหมายหลักของการกระจายวัคซีนของสบคกลางคือผู้สูงอายุที่มีอายุหกสิบปีขึ้นไปหรือมีเจ็ดโรคเรื้อรังนะครับเพราะฉะนั้นกลุ่มนี้ขอให้ได้รับวัคซีนก่อนเพื่อลดโอกาสเสียชีวิตถ้าท่านเป็นโควิด สิบเก้า กลุ่มนี้มีโอกาสที่โรคจะรุนแรงและเสียชีวิตได้ง่ายจึงต้องได้รับวัคซีนก่อนกลุ่มอื่นครับ
ค่ะ นะคะ รวมไปถึงวัคซีนทางเลือกอย่างโมเดอร์นา มีแนวโน้มไหมคะว่าจะเข้ามาประมาณช่วงไหนอะไรอย่างไร เผื่อหลายคนอาจจะกำลังรอตัวนี้อยู่
ครับสำหรับวัคซีนโมเดอร์นานะครับอันนี้รอองค์การเภสัชกรรมได้ทำสัญญาจัดซื้อจากประเทศสหรัฐอเมริกานะครับคาดว่าจะมาถึงประเทศไทยในไตรมาสที่สี่คือเดือนตุลาคมและพฤศจิกายนนะครับส่วนนี้ก็มีความคืบหน้าเพิ่มขึ้นนอกจากนี้ยังมีวัคซีนตัวเลือกอีกสองยี่ห้อนะครับคือ Novavax แล้วก็
ค่ะ
BioNTech ซึ่งเป็นวัคซีนชนิดเดียวกันนะครับคือ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ จากประเทศเยอรมนีนะครับส่วนนี้ก็จะได้มาในเดือนหน้านะครับคือสิงหาคมเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนซึ่งพอมีกำลังนะครับขอให้ติดตามความคืบหน้าลงทะเบียนกับสถานพยาบาลของเอกชนซึ่งจังหวัดตรังก็มีสองแห่งคือ ที อาร์ พี เอช และวัฒนแพทย์นะครับก็จะได้รับวัคซีนซึ่งเป็นชนิด เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ในเดือนหน้านะครับ
ค่ะ ทีนี้วันนี้เป็นกระแสที่พูดถึงกันเยอะมากเรื่องของการปรับสูตรวัคซีนค่ะ คุณหมอคะ รายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องนี้เป็นยังไงคะ
ครับเนื่องจากการปรับสูตรวัคซีนที่ได้มีประกาศคณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติเมื่อวานนี้นะครับเรามีงานวิจัยในประเทศไทยพบว่าการฉีดวัคซีนเข็มที่หนึ่งด้วยชิโนแวคและฉีดเข็มที่สองด้วยแอสตราเซเนกาเนี่ยระดับภูมิขึ้นสูงได้เท่าๆกับการฉีดแอสตราเซเนกาสองเข็มนะครับแนวทางใหม่จึงเป็นดังนี้นะครับพี่น้องประชาชนที่รับวัคซีนชิโนแวคไปแล้วหนึ่งเข็มเข็มที่สองเนี่ยจะมีการปรับให้เป็นแอสตราเซเนกานะครับเพื่อให้ภูมิขึ้นสูงเร็วซึ่งจะประหยัดเวลากว่าการที่พี่น้องประชาชนรอฉีดแอสตราเซเนกาเข็มที่สองนะครับเดิมเนี่ยฉีดแอสตราเข็มหนึ่งจะไปเป็นเข็มสองก็ต้องรอประมาณ สิบถึงสิบสอง สัปดาห์แต่ว่าการฉีดแอสตราเข็มแรกเมื่อพ้นหนึ่งอาทิตย์ภูมิก็ขึ้นสูงแล้วทีนี้สำหรับพี่น้องประชาชนที่ได้รับซิโนแวคก็เปลี่ยนเข็มสองนะครับแทนที่จะเป็นซิโนแวคก็เปลี่ยนเป็นแอสตราเซเนกาเลยนะครับทีนี้ในส่วนของผู้ที่เป็นบุคลากรทางการแพทย์ฉีดแล้วสองเข็มนะครับส่วนใหญ่ก็ประมาณ
ค่ะ
เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของคนตรังที่เป็นบุคลากรทางการแพทย์นะครับฉีดซิโนแวคไปแล้วสองเข็มเมื่อครบสามเดือนนะครับก็จะ booster โดยวัคซีนแอสตราเซเนกาหรือวัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ชนิดที่กำลังนำเข้าประเทศไทยเช่นไฟเซอร์หรือไบออนเทคนะครับซึ่งขณะนี้ได้มีการกระจายวัคซีนในส่วนนี้ให้กับบุคลากรทางการแพทย์ครับนี่คือแผนใหม่ที่จะทำให้การฉีดวัคซีนของเราได้สั้นขึ้นและเร็วขึ้นครับ
อืม ก็ ก็แสดงว่าคนที่ฉีดซีโนแวคเข็มแรก ก็คือปรับเป็นแอสตราเซเนกาเข็มสองโดยอัตโนมัติเลย
ใช่ครับ
ค่ะ นะคะ ซึ่งอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเรื่องของการรับการจัดสรรวัคซีนมา
ใช่ครับ
ตอนแรกเรามีแนวโน้มมีข่าวดีว่าเราน่าจะรวบคนที่ลงทะเบียนทั้งมิถุนากรกฎาแล้วก็สิงหามาฉีดในเดือนกรกฎาได้ทั้งหมด แนวโน้มแบบนี้ยังเป็นอยู่ไหมคะ แล้วก็การบริหารจัดการวัคซีน โดยเฉพาะอย่างยิ่งวัคซีนตัวเลือกชิโนฟาร์มของอบจ.ของเทศบาลขององค์การบริหารส่วนตำบลเขาไม้แก้ว วันนี้คืบหน้าไปถึงไหนคะคุณหมอ
ครับผมเรียนทีละส่วนนะครับส่วนแรกก็คือส่วนที่เป็นวัคซีนหลักตอนนี้แนวโน้มคือผู้ที่ยังไม่ได้ฉีดจะฉีดเป็นซิโนแวคเข็มหนึ่งและเป็นแอสตราเข็มสองนะครับสองเข็มนี้จะห่างกันประมาณ
ค่ะ ค่ะ
สามถึงสี่ สัปดาห์เพราะฉะนั้นวัคซีนที่มีคิวกำลังจะมาจังหวัดตรังเนี่ยซิโนแวคก็ประมาณ หกหมื่น กว่าโดสนะครับและที่อยู่ในคลังอยู่แล้วเนี่ยประมาณ แปดพันสี่ร้อย โดสก็ประมาณเนี้ย เจ็ดหมื่น โดสนะครับรวมทั้งแอสตราเซเนกาที่กำลังจะเดินทางมาอีก เจ็ดพันแปดร้อย โดสนะครับและก็จะได้รับเพิ่มเติมอีกประมาณหมื่นกว่าโดสขณะนี้ก็ดูแล้วน่าจะเพียงพอสำหรับ หนึ่งแสน ตามแผนเดิมที่สบควางไว้นะครับงั้นขอให้พี่น้องประชาชนได้มั่นใจแต่อาจจะชะลอการฉีดไปเล็กน้อยนะครับเนื่องจากวัคซีนมาจำนวนมากการวางแผนฉีดซับซ้อนกันเนี่ยก็จะมีการเลื่อนไปเล็กน้อยเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนที่ลงทะเบียนไว้เดิมมิถุนากรกฎาสิงหาที่รวบเนี่ยอยู่ภายในกรกฎาถึงต้นสิงหาแน่นอนครับส่วนที่สองคือวัคซีนตัวเลือกจากราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์นะครับเมื่อวานนี้ได้มีประกาศเป็นที่น่ายินดีนะครับว่าหนึ่งในห้าสิบแปดแห่งขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในประเทศไทยที่ส่งเอกสารครบหนึ่งในนั้นนะครับมีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นของตรังทั้งสามแห่ง คืออบจ.ตรังเทศบาลนครตรังและอบต.เขาไม้แก้วนะครับได้รับจัดสรรวัคซีนตามที่ขอครบจำนวนนะครับคืออบจ.ตรัง สี่หมื่น โดสนะครับบวกกับอีก สี่พัน โดสนะครับที่เป็นบริจาคเทศบาลนครตรัง สองหมื่น โดสบวกกับอีก สองพัน อบต.เขาไม้แก้ว สองพัน บวก สองพัน ส่วนนี้นะครับที่จะได้รับก่อนเลยนะครับคือวันที่สิบห้านี้ก็จะมีการลงนามในสัญญานะครับแล้วก็จัดสรรวัคซีนตามวันที่ฉีดอบจ.ตรังจะได้ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยสิบเอ็ด คนนะครับ หนึ่งหมื่น คน หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยสิบเอ็ด คนเป็นใครบ้างนะครับส่วนแรกคือครูทั้งจังหวัดตรังนะครับที่เหลืออยู่อีก ห้าพัน คนส่วนนี้ เจ็ดพัน คนเป็นอสมและกู้ภัยนะครับอีกแปดร้อยสิบเอ็ด คนคือพระภิกษุสงฆ์และผู้นำศาสนานี่คือส่วนของอบจ.ตรังในส่วนของเทศบาลนครตรังก็จะเป็นห้าร้อยคนที่เป็นครูเทศบาลนะครับหกร้อยคนที่เป็นอสมในเขตเทศบาลนครตรังอีก หนึ่งพันหกร้อย คนคือพี่น้องประชาชนซึ่งทำงานในองค์กรการการกุศลหรือกู้ภัยนะครับอันนี้ส่วนเทศบาลนครตรังก็จะได้รับมาประมาณ สี่พันสองร้อย โดสนะครับก็คาดว่าน่าจะได้ฉีดทั้งหมดที่ได้มาเนี่ยภายในเดือนกรกฎาคมนะครับส่วนที่เหลือก็จะเป็นต้นสิงหาคมครับรวมแล้วทั้งหมด หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพันสองร้อย โดสนะครับจะมาภายในต้นสิงหาคมนะครับ
ค่ะนะคะนี่เป็นเรื่องของการบริหารจัดการวัคซีนซึ่งอยากให้พี่น้องประชาชนใจเย็นๆหลายคนมีข้อสงสัยแล้วก็ถามคำถามมาบ่อยมากแทบจะทุกวันเราจะได้รับคำถามเหล่านี้เขาบอกว่าเขาลงทะเบียนกับอบจ.ตั้งแต่วันแรกที่เปิดให้ลงทะเบียนเลยแต่ปรากฏว่าไม่ได้รับสิทธิ์จริงๆถ้าเป็นความเข้าใจของดิฉันเนี่ยก็คือชื่อเขาไปซ้ำซ้อนกันกับระบบหมอพร้อมดิฉันอาจจะเข้าใจแบบนี้แต่คุณผู้ฟังไม่ยอมเข้าใจบางท่านไม่ยอมเข้าใจคุณหมอช่วยอธิบายอีกครั้งหนึ่งเถอะค่ะว่าทำไมถึงต้องโดนตัดสิทธิ์ออกไปคะ
ครับ ครับเพื่อเป็นการกระจายวัคซีนให้ทั่วถึงกับพี่น้องประชาชนทุกกลุ่มนะครับราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เนี่ยได้ออกข้อกำหนดว่าพี่น้องประชาชนที่ได้รับอยู่ในระบบหมอพร้อมอยู่แล้วนะครับอันนี้ไม่ควรที่จะได้รับสิทธิ์ซ้ำซ้อนกันไม่งั้นแผนการกระจายวัคซีนก็จะได้ประชาชนกลุ่มเดิมนะครับเพราะฉะนั้นกลุ่มที่ยังไม่มีโอกาสได้รับวัคซีนก็จะเป็นส่วนซึ่งองค์การบริหารส่วนจังหวัดตรังเทศบาลนครตรังและอบต.เขาไม้แก้วจะได้เติมเต็มพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับเพราะฉะนั้นตามแผนเดิมนะครับเราจะได้รับวัคซีนเนี่ยประมาณ
ค่ะ
สี่แสนสองหมื่น โดสนะครับซึ่งเป้าหมายของคนตรังที่ควรได้รับวัคซีนที่อายุเกินสิบแปดปีขึ้นไปนะครับคือ สี่แสนแปดหมื่น โดสนะครับเพราะฉะนั้นยังขาดส่วนนี้อีกประมาณ หกหมื่น นี้จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมอบจ.กับเทศบาลไม่ซื้อมากกว่านี้ถ้าซื้อมากกว่านี้ก็จะทำให้วัคซีนเนี่ยเหลือเพราะส่วน หกหมื่น เนี่ยนะครับก็จะมากระจายให้กับพี่น้องประชาชนซึ่งยังไม่ได้ลงในหมอพร้อมและบางคนมีความเสี่ยงนะครับเช่นอาชีพประกอบอาหารนะครับอาชีพธุรกิจที่เกี่ยวกับการตลาดนะครับที่สัมผัสพี่น้องประชาชนเป็นจำนวนมากรวมทั้งอสมนะครับหลายคนยังไม่ได้ฉีดรวมทั้งครูซึ่งอาจจะมีการแพร่กระจายไปสู่เด็กนักเรียนได้เราก็มีตัวอย่างที่ปรากฏในจังหวัดตรังนะครับกลุ่มนี้เสี่ยงก่อนวัคซีนก็ต้องได้ก่อนส่วนกลุ่มที่เสี่ยงถัดมาก็จะได้รับถัดมาครับโดยรวมภายในกันยายนพี่น้องประชาชน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนตรังจะต้องได้ฉีดทุกคนนะครับ อันนี้คือเป้าหมายที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดได้วางเอาไว้ เพราะเราซื้อเท่านี้เพราะมีแผนการกระจายวัคซีนมา สี่แสนสองหมื่น ขาดอีก หกหมื่น ได้ซื้อตามนี้นะครับพี่น้องประชาชนครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นไม่มีการเล่นเส้นอะไรโดยเด็ดขาดค่ะคุณผู้ฟังเราจัดสรรอย่างยุติธรรมนะคะ
ใช่ครับ
ซึ่งท่านอาจจะเคยส่งชื่อกับอสมแล้วท่านไม่ทราบว่าชื่อท่านนั้นเข้าไปอยู่ในระบบหมอพร้อมอยู่แล้ว หรืออะไรประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ขอให้เข้าใจกัน ตรงนี้เรายินดีเรายืนยันว่าจังหวัดนี้มีการบริหารจัดการวัคซีนได้อย่างเป็นธรรมและก็โปร่งใสที่สุด
ครับผมเพิ่มเติมประเด็นนิดหนึ่งนะครับว่าพี่น้องประชาชนหลายคนไม่รู้ตัวว่าลงหมอพร้อมเพราะว่าจริงๆในระบบหมอพร้อมเนี่ยตามตัวเลขประชาชนลงไปเองจริงๆ
ค่ะ ค่ะ
สองหมื่นสองพัน คน
ค่ะ
อีก หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น คนนะครับเป็นส่วนที่เจ้าหน้าที่ลงทะเบียนให้เอ๊ะแล้วเจ้าหน้าที่เอาข้อมูลที่ไหนไปลงทะเบียนก็เอาข้อมูลจากที่ท่านเคยไปรับบริการในโรงพยาบาลของรัฐพบว่าท่านเป็นความดันโลหิตสูงพบว่าท่านเป็นเบาหวานพบว่าท่านมีน้ำหนักเกินท่านเคยเป็นมะเร็งท่านเป็นโรคปอดท่านเป็นโรคตับโรคไตเหล่านี้คือส่วนที่เอาข้อมูลจากฐานข้อมูลนี้ไปลงทะเบียนเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนหลายคนไม่ทราบพอมาลงของอบจก็ซ้อนกันกับหมอพร้อมก็เลยโดนตัดสิทธิ์ของอบจนี่ส่วนนี้ให้นำเรียนให้เข้าใจว่าท่านเป็นกลุ่มเสี่ยงสูงจึงมีสิทธิ์ได้รับวัคซีนของรัฐก่อนเพราะฉะนั้นท่านลองตรวจสอบดูนะครับท่านที่เคยไปใช้บริการของโรงพยาบาลรัฐไม่ว่าเป็นโรคเจ็ดโรคเรื้อรังใดก็ตามอายุไม่ถึงท่านมีสิทธิ์ได้รับก่อนหรือแม้บางครั้งแค่น้ำหนักเกินนะครับน้ำหนักเกิน บี เอ็ม ไอ เกิน สามสิบเนี่ยท่านได้รับวัคซีนแล้วเพราะฉะนั้นชื่อท่านอาจจะปรากฏได้รับวัคซีนในเดือนนี้แล้วโดยที่ไม่รู้ตัวนะครับ
ค่ะ คุณหมอคะ ดิฉันมีคำถามอันหนึ่งก็คือเรื่องที่องค์การอนามัยโลกแบ่งการเชื้อกลายพันธุ์ที่มีแนวโน้มจะทำให้เกิดการระบาดและความรุนแรงเป็นสายพันธุ์ที่น่ากังวล วี โอ ซี ใช่ไหมคะแล้วก็อีกอันหนึ่งคือสายพันธุ์ที่น่าจับตามอง
ครับ
วี โอ ไอ เรื่องของเชื้อกลายพันธุ์ในพื้นที่จังหวัดตรังของเราเป็นอย่างไรมีความน่ากังวลมากน้อยแค่ไหนหรือว่าเราไม่จำเป็นจะต้องเครียดเพราะมันยังไม่ระบาดในชุมชนเชิญค่ะ
ครับคำว่า variant of concern เนี่ยแปลว่าสายพันธุ์ซึ่งเริ่มมีการระบาดอย่างรวดเร็วแล้วก็อาจจะส่งผลให้มีโรครุนแรงขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นในจังหวัดตรังขณะนี้มีรายงานเพียงสายพันธุ์เดลต้าซึ่งเริ่มเข้ามานะครับถ้าพี่น้องดูดูตัวเลขจะเห็นว่าในคลัสเตอร์ใหม่เกือบทั้งหมดนะครับก็จะเป็นสายพันธุ์เดลต้าแล้วเพราะเมื่อเป็นสายพันธุ์เดลต้านะครับการแพร่ระบาดจะเร็วขึ้นเราจึงต้องพยายามซีลจังหวัดตรังโดยการยกระดับมาตรการการสกัดคนเข้าออกนะครับทั้งทางอากาศยานและก็ทางบกมันก็ขอให้พี่น้องประชาชนร่วมมือนะครับท่านต้องช่วยเป็นหูเป็นตาทั้งในชุมชนและในครอบครัวนะครับถ้ามีลูกหลานเดินทางจากกรุงเทพพยายามอย่าปิดบังนะครับเพราะว่าผู้ที่จะรับเชื้อคือตัวท่านเองเพราะท่านต้องสนับสนุนมาตรการของจังหวัดให้ลูกหลานหรือคนรู้จักของท่านที่เดินทางมาจากพื้นที่สีแดงเข้มได้รับหนังสือกักตัวและปฏิบัติตามมาตรการที่จังหวัดแนะนำเพื่อลดโอกาสการแพร่กระจายของเชื้อสายพันธุ์เดลต้านะครับเพราะถ้าลูกท่านมาท่านบอกเลยว่าสวมหน้ากากตลอดเวลาที่อยู่ที่บ้านรวมทั้งแยกกันรับประทานอาหารแยกห้องนอนแยกการใช้ห้องน้ำนะครับเมื่อพ้นเวลาสิบสี่วันก็ปลอดภัยนะครับวันนี้ขอให้ท่านได้ร่วมมือเพราะว่าไม่งั้นเชื้อเดลต้าถ้าแพร่ในจังหวัดตรังแล้วเนี่ยก็เรายังไม่ได้มีวัคซีนครบ
ค่ะ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนตรังจะมีการระบาดใหญ่ในจังหวัดตรังได้เพราะฉะนั้นนี้คือคำว่า variant of concern นะครับในขณะที่ variant of interest ก็คือ สายพันธุ์ที่น่าสนใจแปลว่าอาจจะมีการกลายพันธุ์แล้วแต่ยังไม่มีการแพร่ระบาดในชุมชนขณะนี้สายพันธุ์ที่เป็น variant of interest เช่นสายพันธุ์แลมด้านะครับยังไม่ได้มีการแพร่ระบาดในประเทศไทยแต่เราต้องเฝ้าจับตามองเพราะว่ามีการระบาดจากเปรูเข้ามาที่ออสเตรเลียแล้วและออสเตรเลียกับไทยเนี่ยมีการเดินทางไปมาหาสู่กันพอสมควรเพราะฉะนั้นการเฝ้าจับตามองของกรมควบคุมโรคก็จะได้คอยดูว่าสายพันธุ์แลมด้านี้จะเข้ามาในประเทศไทยหรือไม่นะครับเพราะนั่นนี่คือวิธีการแบ่งแยกส่วนสายพันธุ์เบต้าซึ่งมีการแพร่ระบาดในสี่จังหวัดชายแดนภาคใต้ยังไม่มีการแพร่ระบาดในจังหวัดตรังนะครับแม้นักเรียนที่เดินทางจากโรงเรียนมัสกัตที่ยะลาก็ยังเป็นสายพันธุ์แอลฟามันก็ขอให้พี่น้องประชาชนได้เข้าใจนะครับว่าเบต้าที่มีอยู่เนี่ยยังไม่แพร่ระบาดในชุมชนนะครับ
ค่ะนะคะ อันนี้เรามั่นใจได้เลยค่ะคุณผู้ฟังค่ะ เพราะเรามีการแถลงข่าวเป็นประจำทุกวัน แล้วก็ตอบคำถามข้อข้องใจของพี่น้องประชาชน อีกหนึ่งเรื่องค่ะ ในชั่วโมงที่แล้วท่านผู้ว่าขจรศักดิ์เจริญโสภาเราพูดถึงเรื่องของการยกระดับมาตรการต่างๆ มีอยู่หนึ่งประเด็นที่ท่านบอกว่าให้คุณหมอตุลเป็นคนพูดคือเรื่องของแนวทางการรับคนตรังกลับบ้าน
ครับ ครับผม
วันนี้คืบหน้าไปถึงไหนอย่างไร มีคนใช้บริการมากน้อยแค่ไหนคะหมอคะ
ครับขณะนี้มีเดินทางมาถึงจังหวัดตรังแล้วประมาณสิบแปดคนนะครับกำลังเดินทางมาอีกสามท่านนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เราต้องเข้าใจสถานการณ์อย่างนี้นะครับพี่น้องประชาชนว่าในกรุงเทพมหานครเนี่ยมีความขัดข้องเรื่องเตียงแปลว่ามีคนที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า แล้วไม่สามารถรับเข้ารักษาในโรงพยาบาลเป็นจำนวนมากจึงมีแนวทางที่เรียกว่า Home Isolation แต่ความรู้สึกของแพทย์พยาบาลกับความรู้สึกของประชาชนจะไม่เหมือนกันนะครับแพทย์พยาบาลเห็นว่าอาการแบบนี้อาจจะอยู่ที่บ้านได้แต่พี่น้องประชาชนอาจจะรู้สึกว่าแบบนี้อยู่ใกล้หมออยู่ใกล้พยาบาลจะอุ่นใจกว่าเพราะฉะนั้นแนวทางการรักษาที่รับไว้ในโรงพยาบาลสนามมีแพทย์พยาบาลดูแลตลอดก็ยังเป็นแนวทางที่ทำให้ประชาชนอุ่นใจเราจึงเล็งเห็นว่าการที่จังหวัดตรังมีโรงพยาบาลสนามสำรองไว้ถึง หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ เตียงนะครับโดยที่ใช้งบประมาณแผ่นดินในส่วนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดตรังรวมทั้งหน่วยงานราชการต่างๆและพี่น้องประชาชนช่วยกันบริจาคเป็นจำนวนมากนะครับเราถึงมีเตียงที่เรียกว่ามากที่สุดในภาคใต้ก็ได้เพราะฉะนั้นเตียงส่วนนี้ว่างอยู่เราก็คิดว่าถ้าลูกหลานของเราไปไม่สบายที่ไหนก็ตามเราอยากจะรับมาไว้ดูแลนะครับอีกส่วนหนึ่งถ้าเกิดว่าเขาเดินทางมาเองโดยที่ไม่มีระบบรองรับก็จะทำให้เกิดปัญหาการแพร่กระจายได้จึงมีระบบรับอย่างเป็นทางการนะครับระบบนี้ขอให้ท่านที่มีลูกหลานอยู่กรุงเทพมหานครและมีหลักฐานว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า ไม่ว่าจะเป็นด้วยวิธี Real Time พี ซี อาร์ หรือวิธีแอนติเจนนะครับติดต่อที่หมายเลข ศูนย์ เจ็ด ห้า สอง เก้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง ถึง สอง นะครับอีกครั้งนะครับ ศูนย์ เจ็ด ห้า สอง เก้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง ถึง สอง นะครับ call center ของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดตรังเนี่ยจะได้แนะนำว่าจะต้องเดินทางมาอย่างไรกรณีเดินทางด้วยส่วนตัวเนี่ยจริงๆไม่แนะนำเพราะท่านจะต้องแวะหลายที่มีโอกาสที่จะแพร่กระจายเชื้อได้จะมีรถนะครับไม่ว่าจะเป็นเอกชนหน่วยงานกู้ภัยองค์การบริหารส่วนจังหวัดท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหลายท่านได้แจ้งความประสงค์ที่จะสนับสนุนเอารถไปรับคนตรังมาส่วนโรงพยาบาลในจังหวัดตรังนี่ยังมีเพียงพอสำหรับรองรับคนตรังที่ไปป่วยในกรุงเทพมหานครหรือปริมณฑลนะครับ ท่านขอให้ท่านเป็นตัวแทนได้ติดต่อให้ลูกหลานของท่านนะครับได้กลับมาเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลในจังหวัดตรังเรายินดีที่จะดูแลลูกหลานของคนตรังไม่ว่าความสัมพันธ์นั้นเป็นทางใดนะครับจะเกิดที่ตรังเป็นลูกของคนตรังแต่งงานกับคนตรังนะครับอันนี้เรายินดีดูแลทั้งหมด
จะเป็นเขยเป็นสะใภ้เราดูแลหมด
ใช่ครับแต่ว่ายกเว้นว่ามีเพื่อนเป็นคนตรังนะครับ
<chuckles> ค่ะ อันนี้ <chuckles> ขอยกเว้นไว้นิดนึงสงวนสิทธิ์ให้กับลูกหลานชาวตรังนะคะ
<laughs> ครับ ครับ
คุณผู้ฟังคะนี่คือมาตรการที่จังหวัดตรังได้ดูแลพี่น้องประชาชน ท่ามกลางสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า แต่แน่นอนที่สุดแหมนานๆจะได้มีโอกาสคุยกับคุณหมอตุลการมักคุ้น คุณผู้ฟังคะดิฉันไม่เอาเรื่องโควิด สิบเก้า อย่างเดียวแน่ เพราะว่าเรื่องของโสตศอนาสิก อี เอ็น ที
ครับ
นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือว่าคนรู้จักทุกคนก็จะพูดถึงคุณหมอตุล ถ้ามีปัญหาเรื่องหูคอจมูก หูนี่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของการได้ยินเนาะ
ใช่ครับ
แล้วก็เสร็จแล้วคอนี่นอกจากจะเป็นทางผ่านของอาหารอากาศแล้ว มันก็เกี่ยวกับเรื่องของการใช้เสียงด้วย การออกเสียง
ครับ
สำคัญ ส่วนจมูกนี่เรื่องของทางเดินหายใจการรับกลิ่นสำคัญหมดเลย มันมีโรคหลายๆโรค คือล่าสุดที่อยากจะคุยกับคุณหมอคือเพื่อนดิฉันเป็นกรดไหลย้อนแล้วดิฉันนี่
ครับผม
อ่า วินิจฉัยโรค บอกว่าเธอต้องไปหาหมอตุล คือมันต้องเกี่ยวกับหูคอจมูกดิฉันเข้าใจถูกไหมคุณหมอ
ครับผมกรดไหลย้อนเนี่ยมีสองแบบนะครับ
ค่ะ
แบบแรกเนี่ยเขาเรียกว่าหลอดกรดไหลย้อนมาที่หลอดอาหารนะครับก็จะมีอาการแสบยอดอกซึ่งส่วนใหญ่คนที่มีอาการแสบยอดอกก็จะรู้สึกได้ว่าตัวเองเป็นกรดไหลย้อนแล้ว
อืม อืมค่ะ
อันนี้เป็นเพียง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของผู้ป่วยกรดไหลย้อนนะครับ
ค่ะ
ส่วนใหญ่แล้วคือ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยย้อนมาถึงกล่องเสียงนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นอาการเหล่านี้ก็จะจุกแน่นคอแสบร้อนคอหรือว่ามีอาการรู้สึกเสียงล้าง่ายจากเดิมพูดได้เป็นชั่วโมงเช่นคุณครูนะครับเราจะพบได้บ่อยจากเดิมสอนหกคาบแปดคาบไม่รู้สึกมีปัญหาหลังๆสอนคาบสองคาบก็เสียงไม่ค่อยพอแล้วอาการแบบนี้คืออาการแสดงของกรดไหลย้อนนะครับก็ขอให้ท่านได้ปรึกษาโสตศอนาสิกแพทย์นะครับแต่ถ้าท่านไม่แน่ใจมีข้อปฏิบัติระหว่างที่รอพบแพทย์ดังนี้นะครับข้อแรกก็คือการหลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารมันเพราะอาหารมันเนี่ยจะทำให้อยู่ในกระเพาะอาหารนานหกชั่วโมงพันหกชั่วโมงก็กรดจะผลิตเยอะแล้วก็ย้อนมาถึงคอได้นะครับเพราะฉะนั้นท่านต้องหลีกเลี่ยงของทอดของมันแกงใส่กะทิเหล่านี้นะครับอันที่สองก็คือเมื่อรับประทานอาหารแล้วต้องหลีกเลี่ยงการนอนลงทันทีสามชั่วโมงอาหารถึงพ้นกระเพาะอาหารนะครับเมื่อพ้นกระเพาะอาหารไปแล้วกรดไหลย้อนก็จะไม่ค่อยเกิดขึ้นนะครับนอกจากนี้อาหารที่ควรหลีกเลี่ยงก็ได้แก่น้ำอัดลม
ค่ะ อา
ชากาแฟนะครับเพราะน้ำอัดลมเนี่ยเป็นกรดชากาแฟเนี่ยจะทำให้หูรูดกระเพาะอาหารหย่อนกรดจะย้อนขึ้นได้นะครับและอาหารที่เป็นกรดอีกสองชนิดก็คือมะเขือเทศและสับปะรดนะครับสองอย่างนี้เป็นกรดอย่างแรงยาที่หมอให้เนี่ยยับยั้งการผลิตกรดของร่างกายได้แต่สั่งให้สับปะรดกับมะเขือเทศไม่ออกฤทธิ์ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นใครที่งดสองอย่างนี้กรดไหลย้อนก็จะดีขึ้นโดยปริยายครับ
อืม อา ค่ะ ค่ะ จริงๆไม่ได้คุยเรื่องกรดไหลย้อน แต่ว่าคือด้วยความที่บอกเพื่อนว่าคุณต้องไปหาหมอหูคอจมูกนะ คุณไปคลินิกหมอตุลที่ตลาดกองทุนได้เลย อะไรเงี้ย ก็เลยเป็นที่มาว่าเราอยากจะคุยเรื่องนี้ ว่าณปัจจุบันเรื่องของหูคอจมูกมันรวมถึงต่อมไทรอยด์ ทอนซิลไซนัส
ใช่ครับ ครับ
หรือว่าต่อมน้ำลาย อันนี้คือรวมในในโรคประเภทนี้หมดเลย
ใช่ครับ
เท่าที่คุณหมอทำการรักษามาแล้วก็คร่ำหวอดอยู่ในวงการนี้คุณหมอมีโรคเกี่ยวกับหูคอจมูกโสตศอนาสิกอะไรบ้างที่ที่มันเป็นโรคสุดฮิตของคนตรังที่ไปหาหมอบ่อยมากที่สุด
ครับ
แล้วก็มีอะไรที่น่าห่วงใยที่อยากจะฝากไปเกี่ยวกับ พี่น้องประชาชนชาวตรังในการที่จะดูแลเรื่องของโรคเหล่านี้คะ
ครับ ของคนตรังก็หูโรค จมูกโรค คอโรคก็แล้วกันนะครับ
ค่ะ
หูที่พบบ่อยที่สุดในคนตรังก็คือภาวะที่เรียกว่าน้ำในหูไม่เท่ากัน
อาค่ะ
อ่าน้ำในหูไม่เท่ากันก็
บ้านหมุนเวียนหัว
บ้านหมุนเวียนหัวนะครับ
<chuckles>
วันหนึ่ง สองสาม ชั่วโมง บางวันเป็นบางวันไม่เป็นเหมือนไม่นัดกันนะครับ
อืม
อันนี้มีข้อปฏิบัติ ห้า ข้อที่แนะนำพี่น้องประชาชนเลยนะครับ คนตรังเป็นโรคนี้ แปดพันสี่ร้อย คนต่อปีนะครับ เยอะมากนะครับ
โอ้เยอะค่ะ
เพราะฉะนั้น แปดพันสี่ร้อย คนที่ต้องทำยังไงนะครับ ถ้าหาหมอยังไม่เจอก็งดอาหารเค็ม
อืม
พยายามทานผักผลไม้ให้มากหลีกเลี่ยงเนื้อสัตว์นะครับ นี่ข้อที่หนึ่ง เพราะความเค็มไม่ได้จำกัดอยู่แต่เพียงในเกลือกับน้ำปลา
ค่ะ
เนื้อสัตว์ยังมีโซเดียมมากนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าท่านทานโพแทสเซียม
อืม
เช่น ผักผลไม้ก็จะช่วยลดโอกาสที่เกิดน้ำในหูไม่เท่ากัน อันที่สอง ลดชากาแฟนะครับ ชากาแฟดื่มมากก็น้ำในหูไม่เท่ากัน สาม ต้องนอนให้พอ เจ็ด ชั่วโมงต่อคืนนะครับ ถ้าน้อยกว่านี้น้ำในหูก็จะไม่เท่ากันได้ เพราะฉะนั้นผู้ประกอบอาชีพกรีดยางเนี่ย ถ้าท่านไปกรีดยางแล้วก็พยายามหลีกเลี่ยงกันที่ไม่นอนนะครับ กลางวันก็งีบสักหน่อยนะครับ ครึ่งชั่วโมงก็ได้ ถัดมาหลีกเลี่ยงเสียงดังครับ เสียงดังไม่ว่าจะเป็นลำโพงทีวีวิทยุโทรทัศน์ รวมทั้งโทรศัพท์นะครับ แนบหูนานๆก็มีภาวะนี้ได้
โอ้ ค่ะ
ข้อสุดท้ายอย่าเครียดครับ โดยเฉพาะเรื่องโควิดอย่าไปคิดมากครับ ขณะนี้จังหวัดโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัด เจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายได้ร่วมไม้ร่วมมือกัน รวมทั้งพี่น้องประชาชนครับ เราคิดแต่เพียงว่าสวมหน้ากากอนามัยให้เต็มที่นะครับ แล้วที่เหลือเป็นหน้าที่ที่จังหวัดจะช่วยดูแลท่านนะครับ อันนี้คือน้ำในหูไม่เท่ากัน ส่วนโรคถัดมาจมูกนะครับ ภูมิแพ้จาม บ่อยๆ คัดจมูกบ่อยๆ น้ำมูกไหลบ่อยๆนะครับ ถ้ายังไม่อยากเจอหมอนะครับ ใช้วิธีการสูดไอน้ำร้อนนะครับ เอาน้ำร้อนใส่แก้ว แล้วก็สูดเอาลมหายใจที่มีไอน้ำเนี่ยเข้าไป สิบ นาทีนะครับ จะช่วยลดโอกาสที่จมูกจะบวม แล้วก็ลดโอกาสน้ำมูกได้นะครับ นอกจากนี้กลางคืนนะครับ ผู้สูงอายุหลายท่านก็คัดจมูก นอนไม่ค่อยหลับก็สวมถุงเท้านอนนะครับ ถ้าเท้าเย็นโพรงจมูกจะบวม เท้าอุ่นโพรงจมูกจะยุบบวมนะครับ แล้วก็พยายามออกกำลังกายสม่ำเสมอก็จะช่วยได้นะครับ อันนี้คือเรื่องภูมิแพ้ถัดมาคือเรื่องไทรอยด์ครับ เรื่องไทรอยด์หลายคนก็กังวลคลำคอและรู้สึกว่ามีก้อนนะครับ ไทรอยด์ในโอกาสเกิดมะเร็งน้อยนะครับ น้อยกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่เป็นคอพอก เมื่อเป็นคอพอกเนี่ยถ้าท่านไม่แน่ใจท่านไปพบแพทย์ก่อน
อ๋อ
แพทย์จะช่วยการวินิจฉัยว่าเป็นคอพอกหรือไม่นะครับ ข้อปฏิบัติง่ายๆนะครับ ไทรอยด์เนี่ยถ้ามีสี่อย่างนี้ไทรอยด์จะโต ข้อแรกคือนอนไม่พอ เพราะไม่ว่าจะเป็นภูมิแพ้น้ำในหูไม่เท่ากันไทรอยด์ท่านต้องนอนพอสองอย่าเครียดนะครับ สาม หลีกเลี่ยงการออกแรงหนักๆนะครับ ยกของหนักๆจนเหงื่อโทรมกายอย่างนี้จะทำให้เกิดไทรอยด์โตได้ ข้อสุดท้ายคืออาหารเจ็ดอย่างที่ทำให้ไทรอยด์โตนะครับ กะหล่ำปลี สาหร่าย ผงชูรสมันสำปะหลังข้าวฟ่างถั่วเหลืองน้ำเต้าหู้เจ็ดอย่างนี้ถ้าทานมากไทรอยด์จะโตใครที่รู้ตัวว่าไทรอยด์โตก็งดเจ็ดอย่างนี้ครับไทรอยด์ก็จะยุบลงครับ
ค่ะนะคะดิฉันมีความประทับใจตัวคุณหมอตุลการตั้งแต่ตอนย้ายมาจากภูเก็ตมาอยู่จังหวัดตรังปีแรกเลยมีโอกาสเข้าร่วมโครงการตรวจสุขภาพกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดตรังแล้วคุณหมอจะเป็นคนไปอ่าคอยชี้แนะแล้วก็ให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของผลการตรวจสุขภาพอะค่ะ
ครับ
ดิฉันไม่นึกว่าจะเป็นดิฉันคนเดียวนะเพราะว่าเวลาดิฉันไปคุยกับพ่อค้าแม่ค้าในตลาดแถวห้วยยอดแล้วก็ย่านตาขาวเนี่ยทุกคนก็ชอบหมอตุลเขารู้จักหมอตุลกันหมดเลยคุณหมอมีอะไรอยากฝากไปถึงพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดตรังนะคะในเรื่องของปัญหาสุขภาพที่อาจจะเกิดขึ้นกับพี่น้องคนตรังเชิญเลยค่ะ
ครับพี่น้องประชาชนครับในช่วงที่มีการระบาดของโควิด สิบเก้า ท่านยังคงต้องรักษาสุขภาพซึ่งเป็นปัญหาสำคัญของคนตรังนะครับนั่นคือเรื่องเบาหวานความดันไขมันในเลือดผิดปกตินะครับรวมทั้งโรคหลอดเลือดสมองโรคหลอดเลือดหัวใจนะครับใจความของการรักษาห้าโรคนี้มีเหมือนกันหมด อันแรกคืออาหารนะครับจึงเน้นย้ำพี่น้องประชาชนชาวตรังว่าต้องเพิ่มผักผลไม้ขึ้นให้ได้ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณอาหารแปลง่ายๆว่าถ้าท่านทานข้าวกล้องและทานน้ำพริกกับผักเป็นจำนวนมากเนื้อสัตว์น้อยๆประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ จะช่วยให้ท่านลดสิ่งเหล่านี้ได้โดยปริยายนะครับอันที่สองอย่ากลัวผลไม้นะครับหลายท่านรู้สึกว่าเดี๋ยวเป็นเบาหวานกินผลไม้มากจะน้ำตาลขึ้นจริงๆแล้วใจความหลักของเบาหวานคือเนื้อสัตว์ถ้าเข้าไปพร้อมกับผลไม้น้ำตาลจะยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นสิ่งที่ควรลดคือเนื้อสัตว์มากกว่าผลไม้แต่ผลไม้ก็ทานแต่พอดีอันนี้คือข้อแนะนำนะครับถัดมาคือการออกกำลังกายเป็นประจำตอนนี้แม้ว่ามีโควิดนะครับการออกกำลังกายอาจจะเป็นไปได้ยากรวมทั้งฝนตกแต่หมอยังแนะนำว่าท่านควรจะต้องออกกำลังกายเป็นประจำง่ายๆก็ถ้าไปสวนสาธารณะนะครับเวลาวิ่งก็เว้นระยะสิบเมตรนะครับจะปลอดภัยจากโควิดท่านเว้นระยะให้คนที่วิ่งนำหน้าท่านไปสิบเมตรก็เพียงพอแล้วนะครับแต่ถ้าปั่นจักรยานต้องเว้นยี่สิบเมตรนะครับถึงจะพอส่วนการเดินไปมาเนี่ยห้าเมตรก็พอนะครับเพราะฉะนั้นระยะห่างสองเมตรเหมาะสำหรับการยืนพูดคุยกันห่างสองเมตรพอแต่ถ้าวิ่งเดินต้องเปลี่ยนระยะนะครับเดินห้าเมตรวิ่งสิบเมตรแล้วก็ปั่นจักรยานยี่สิบเมตรครับท่านจะปลอดภัยจากโควิดสำหรับท่านที่มียาเป็นประจำนะครับให้ดูอาการของตนเองนะครับท่านไปเจาะเลือดที่คลินิกแลบก็ได้ถ้าไม่อยากไปโรงพยาบาลแต่ถ้าผลเลือดท่านไม่ค่อยปกติควรไปพบแพทย์ถ้าผลเลือดยังอยู่ในเกณฑ์ดีท่านโทรไปที่โรงพยาบาลครับจะเป็นโรงพยาบาลตรังโรงพยาบาลชุมชนหรือโรงพยาบาลเอกชนเขาจะส่งยามาให้ท่านโดยที่ท่านไม่ต้องไปเจอคนป่วยที่อาจจะมีโรคโควิดซ่อนอยู่ก็ได้นะครับอันนี้คือความห่วงใยว่าท่านไม่ควรจะขาดยาถ้าท่านเป็นโรคเรื้อรังและปฏิบัติตัวอย่างดีเพื่อที่จะได้หายจากโรคเรื้อรังในที่สุดครับ
ค่ะใครไม่สบายมีปัญหาเรื่องหูคอจมูกนะคะปรึกษาคุณหมอตุลได้นะคะคลินิกคุณหมอตลาดกองทุนยังอยู่ที่เดิมนะคะคุณหมอ
ครับยังไม่ไปไหนครับ
ค่ะคุณหมอเปิดบริการวันไหนบ้างถึงวันไหนเวลายังไงคะ
ครับก็หลังจากเวลาราชการนะครับห้าโมงเย็นไปแล้วนะเปิดเพียงสองชั่วโมงนะครับสอง สอง ประมาณทุ่มหนึ่งก็ปิดบริการแล้วนะครับเพราะฉะนั้นท่านถ้ามีปัญหาก็ไปได้นะครับที่โรงพยาบาลตรังก็ไปได้นะครับออกอยู่ทุกวันนะครับโดยเฉพาะวันจันทร์กับพุธก็ไปเจอกันได้นะครับ
อืม ค่ะวันเสาร์อาทิตย์ล่ะคะคุณหมอเปิด ยังไง
ครับวันเสาร์ในเฉพาะช่วงเช้านะครับเก้าโมงถึงเที่ยงเท่านั้นนะครับส่วนที่เหลือก็จะได้มีเวลามาช่วยงานโควิดของจังหวัดนะครับ
อืม ค่ะ <laughs> ค่ะ เพราะว่าภารกิจในการแถลงข่าวนี้มีเป็นประจำทุกวันเลยค่ะ คุณผู้ฟังคะ วันนี้เสียดายค่ะ เวลาของเราหมดแล้วนะคะ ต้องขอบคุณคุณหมอตุลการมักคุ้น นายแพทย์ชำนาญการพิเศษโรงพยาบาลตรังในฐานะโฆษกสบคจังหวัดตรังอีกตำแหน่งหนึ่งด้วยนะคะ ที่ให้เกียรติสวทตรังของเรา แล้วก็ขอบพระคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับฟัง พรุ่งนี้หลังข่าว เก้านาฬิกาจนถึง สิบเอ็ดนาฬิกาเรากลับมาเจอกันใหม่ที่นี่เหมือนเดิม สองชั่วโมงเช้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ติดตามรับฟังรายการเวทีคนตรังได้ใหม่ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย จังหวัดตรัง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ สวทตรัง ฟังทั่วโลกกับ ดับเบิลยู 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 ดอท ตรังเรดิโอ ดอท เน็ต